ครับผมกำลังออกจากบ้านแก้งคานะครับตำบลพระธาตุอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ลง เบิ้งพี่น้องนะครับ บ้านแก้งขานะครับหมู่ที่8นะครับที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม นะครับขึ้นมาอยู่ถนนนะครับ พี่น้องเบิ้งเอาครับน้ำชีนะครับ บ้านแก้งคาอยู่พูนครับ อยู่ติดริมชี นะครับเพราะฉะนั้นสิเดือดร้อนซ้ำใดนะครับ นี่ครับงัว มาเลี้ยงอยู่ถนนครับ จากน้ำท่วม นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลพระธาตุนะครับอำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้วันที่ 27 ตุลาคมนะครับ2564นะครับนี่ครับพี่น้องของงัวมาเลี้ยง น้ำถนนนะครับนี่ตัวงามๆนะครับ เดี๋ยวเห็น เป็นน้ำอยู่นั่นคือน้ำชีล้นเข้ามานะครับ น้ำชีล้นตลิ่งนะครับ นี่ครับปริมาณของน้ำชี อันนี้เป็นประตูนะครับปิดเปิดน้ำ นะครับระหว่างลำห้วยนะครับกับ แม่น้ำชี นะครับ นี่ครับเป็นประตูปิดเปิดน้ำ ครับตอนนี้ผมนครตะล่อนทั่วนะครับ เดินทางมาถึงสถานี สูบน้ำประตูระบายน้ำห้วยปากบุ่งนะครับนี่ครับ นะครับ เป็นประตูสูบน้ำจังไดนะครับ เดี๋ยวผมจะ สืบถามผู้รู้ สวัสดีครับ
ครับผม
ครับนี่คือ คุณน้าผู้ รับผิดชอบเกี่ยวกับประตูอันนี้เรียกว่าโล่งสูบครับ
แม่นครับ โรงสูบ
เฮ็ดประโยชน์ จังไดสูบจังได
ก็คือระบายน้ำท่วม
ระบายน้ำท่วม
ครับจะระบายน้ำท่วมน้ำนา
อันนี้เป็นคลองบ่ครับ
อันนี้เขาเอิ้นห้วย
ห้วย
ครับ
ห้วยหยังครับ
ห้วยปากบุ่ง
โอ้ห้วยปากบุง
ครับ
อันนี้เรียกว่าห้วยปากบุง
ครับผม
ที่ผมเห็นน้ำแค่ๆอยู่เทิงๆพุ่น จากห้วยนี่บ่ ที่แค่ๆน้ำปลาเขาเลาะ
แม่นครับ
โอ้ที่ว่าน้ำเขาปิดบ่ทันน่ะแม่
น้ำเขาปิดบ่ทัน
โอ้ปิดบ่ทัน แต่ว่าวันนี้สูบออกบ่ครับบ่
ครับวันนี้คือสูบระบายน้ำ
บ่ให้น้ำท่วมเขา
ครับ
อยู่ในพุ่น
แม่น
ไอ้
ไกล
สมมติว่าน้ำชีนี่ มันหน่อย เฮาสูบเข้าไปให้หน้าบ่บัดหรือจังไดหรือมีแต่สูบออกอย่างเดียว
บ่สูบออกอย่างเดียวครับ
โอ้สูบออกอย่างเดียว
ครับ
บ่ได้สูบเขาเนาะ
ครับบ่ได้สูบเขา
อันนี้คือ บริเวณ สูบน้ำห้วยปากบุ่งนะครับ จะสูบน้ำจากห้วยปากบุ่ง ที่เข้าไปท่วมไร่นา อยู่ด้านใน
ครับผม
ลงแม่น้ำชี
ลงแม่น้ำชี
สูบอยู่ตลอดเวลาเลยบ่ครับ
ก็ เดี๋ยวนี้พักอยู่ มื้อละ4 ชั่วโมง
มื้อละ4 ชั่วโมง
ครับแต่ก่อนนี่พัก มื้อละ2 ชั่วโมง ครับเพราะว่าช่วงนั้นน้ำมันมาหลาย
น้ำหลายทั้งน้ำฝน
ครับทั้งน้ำฝน อันนี้ก็มาพัก
ครับ
มื้อละ4 ชั่วโมง
งานน้ำแล้งเลยครับก็บ่ได้สูบ
ก็ยามแล้งก็บ่ได้สูบ
โอ้ที่สูบแต่ยามน้ำหลาก
ครับ
ยามจังซี่อะติ
ก็มีสถานีสูบอยู่ เลยไปอีกประมาณ กิโลจะมีสถานีเขาเอิ้น ไอ้ สถานีสูบร้อยเอ็ด
สูบน้ำเข้าหรือสูบออก โอ้สูบน้ำเข้ามา
ครับ
สูบน้ำเข้ามาไล่หน้า
ครับ
แต่ว่าของเฮานี่สูบออกอย่างเดียว
สูบออก
สูบออกอย่างเดียว
ครับ
เพราะว่าห้วยปากบุ่งนี่ ปริมาณน้ำสิหลายสิท่วมหน้าเนาะยามฝนตกหรือน้ำชีไหลเข้าไป
เดี๋ยวนี้ก็ แต่ละมื้อนี่เกือบล้านลูกบาศก์นะสูบออก
บ่ครับ
แม่นครับ
ว่าน้ำหลายปานนั้นบ่
หลายมันไกลครับ
มันยาว
มันมาตั้งแต่ห้วยแอ่งน้ำ
บ่มาแต่ห้วยแอง
มาแต่ห้วยแอ่งมาจากหาร
มาจังหาร
ครับแล้วก็ลงมาบ้านขัวชีบึงโดน ตัดตรงลงมานี่
หัวชีบึงโดน
ครับแล้วก็ไปรับน้ำจากร้อยเอ็ด น้ำจากร้อยเอ็ดลำห้วยเหนือ คือตัวนี้เป็นจุดรวมน้ำเลย
โอ้จุดรวมน้ำสิมาลงน้ำชี
ครับแต่มาลงน้ำชีมาลงนี่ถ้าระบายว่าท่านก็คือสูบออก
สมมุติว่าเฮาบ่มีประตูเฮาปล่อยลงน้ำชีเลยนี่เด้ครับ
อยู่ขณะนี้นี่
บ่ได้
บ่ได้ครับเพราะว่าระดับน้ำ
โอ้น้ำชีมันสิสูง
สูงกัน 170
โอ้ <laughs> คันแม่นปล่อยกับน้ำชีไหลเข้ามาเลย
ปล่อยคือท่วมเลย
เพราะฉะนั้นน่ะกันไว้
ครับ
สูบออกอย่างเดียว
สูบออกอย่างเดียว
เพราะว่า ห้วยปากบุ่งนี่คือเป็นห้วยที่รับน้ำจากร้อยเอ็ดจากอำเภอจังหารหมด
ครับ
ศูนย์รวมมาลงแม่น้ำชีอยู่นี่
แม่นครับ
เพราะฉะนั้นปริมาณน้ำสิหลายเนาะ
จากสารคาม
จากสารคามน้ำ
แม่นครับ มาไกลอยู่
มาไกลดิ อันนี้บ้านห้วยปากบุ่งครับ
บ้านปากบุ่ง
ฮะ
อันนี้บ้านปากบุ่ง
วังปากบุ่ง
ครับบ้านวังปาก
โอ้วังปากบุ่งปากบุ่งอยู่ฝั่งพุ่น
ก็
โอ้ใช่บ่
อันนี้แหละครับบุ่งมันอยู่ตรงโน้นนี่ เลยขึ้นไปอีกประมาณ2 กิโลไปตามสายน้ำมันจะมีบุ่งเก็บน้ำอยู่ห่างเขาเรียกว่าบุ่ง
อันนี้เล่มาตั้งนี่เรียกว่าบ้านวังปากบุ่ง
ครับอันนี้
โอ้บ้านวังปากบุ่ง
ซี่ฟังนี่จะรักษาบ่ให้มันท่วม
อันนี้สิว่ารักษาบ่ให้น้ำขี้เข้าไป
ครับบ่รู้จะรักษาได้ซ้ำใด
ห้วยวังปากบุ่ง โอ้สะดุ้งใหญ่ก็มีนะเดี๋ยวนี้เพิ่นโจมอยู่บ่ครับสะดุ้งนี่
เพราะเพิ่นเอาไว้ซื้อ
ไว้ซื้อ อันนี้เป็นการลงเบ็ด โอ้มันก็ใหญ่ได้เนี่ยเนาะห้วยนี่เนาะ
มันยาว
มันใหญ่ได้นี่โอ้มันน้อย
ไก่มันนี่ ยาวนี่รถกระแจ หลายหลายครับหลาย แต่สุดท้ายมาออกนี่ทั้งเบิด
สรุปแล้วคือที่สถานีสูบน้ำตรงนี้นะครับ จะสูบน้ำจากห้วยวังปากบุ่งซึ่งรับน้ำจากจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดมหาสารคาม เพื่อสิลงน้ำชีสิลงห้วยปากบุ่งหมด เพราะฉะนั้นปริมาณน้ำสิหลาย นะครับสิหลายก็เลยมาสูบ อยู่นี่เพื่อลงน้ำชี ระบายน้ำลงน้ำชีผมยังเบิ่งหัวสูบมีจักตัวครับ
มีอยู่
มีเท่าไหร่
ขณะนี้มีอยู่ห้า
มีอยู่ห้า
แต่ว่าหัวนึงเขาโจมไว้ถ้าสเปรย์นะ
อ๋อ
คือสเปรย์ไว้ เพื่อมันฉุกเฉินมันก็จะได้เพิ่มการสูบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าตัว ห้าตัว ตัวนี้สำรองไว้ โอ้ยังบ่ใส่ แต่ว่าตัวนี้สูบอยู่ ใส่ไฟฟ้าป่ะครับผม ไฟฟ้าสูบ สูบมือละเท่าไหร่ก็
10,800 ลูกบาศก์
1 ชั่วโมงนี่ได้ 10,800 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณน้ำ4ตัวนี่ก็ ชั่วโมงหนึ่งก็
คือ
คูณเข้าไปเลยดิ
เวลาสูบออก
ฮะ
เบิดมือ เกือบล้าน
โอ้เกือบล้านลูกบาศก์เมตร
ลูกบาศก์
แสดงว่าน้ำว่างปากบุงนี่หลายแท้เลยเนาะ
หลายครับ
ล้านลูกบาศก์เมตรนี่ อันนี้คือเครื่องสูบน้ำนะครับใส่ไฟฟ้าสูบ เครื่องหนึ่งนะครับในชั่วโมงหนึ่งที่สูบได้ 10,800 ลูกบาศก์เมตร ในชั่วโมงหนึ่งแต่ละเครื่องนะครับ อันนี้หมายความว่าไงนี่ ความสูงต่ำระดับน้ำ
แม่นครับ
อ๋อ
คือ ถ้าต่ำได้ระดับนี้ เครื่องมันสูบบ่ได้
เออ
ต้องสูบ เรื่อยขึ้นนี่ขึ้นมาคือ
โอ
อยู่ 3,500เขาเอิ้นระดับน้ำทะเล
้
ระดับน้ำทะเลปานกลาง
ระดับน้ำทะเลปานกลาง โอ้ครับ ผมขอซองเบิ่งนี้ได้บ่ เป็นประตูที่ บ่ต้องใส่เครื่องสูบนะครับ แต่ว่าสิระบายได้ ต้องน้ำชีอยู่ในระดับต่ำ กว่าห้วยปากบุ่ง โอ้ครับครับ นะครับนี่คือแม่น้ำชีที่ล้นขึ้นมานะครับ อันนี้คือ สูบน้ำนะครับ ออกจาก ห้วยปากบุ่งนะครับ ระบายลงแม่น้ำชีนะครับ เดี๋ยวนี้สูบอยู่4ปองนะครับ เครื่องสูบน้ำนี่สิมีอยู่5เครื่อง แต่ว่าเครื่องหนึ่งสำรองไว้นะครับเพื่อฉุกเฉิน สูบน้ำ4ปอง หมายถึง4เครื่อง นะครับเครื่องหนึ่ง ในชั่วโมงหนึ่งสิสูบได้ 10,800 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ถ้า4เครื่อง ก็สิสูบได้ 43,200 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่ครับ ระบายน้ำ จากห้วยปากบุ่งนะครับ ห้วยปากบุ่งนี้จะรับน้ำจากจังหวัดมหาสารคาม จังหวัดร้อยเอ็ด นะครับเพื่อระบาย ลงน้ำชีครับ บ่ให้น้ำ ท่วมเขา พี่น้องชาวบ้านนะครับ ก็ระบายน้ำลงแม่น้ำชี โอ้เป็นตาย้านนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำชี จึงรับน้ำหลายนะครับ ก็ต้องสงสัยเลยว่าปริมาณน้ำชี มาแต่ไสนะครับ ก็แต่ละห้วย นะครับแต่ละลำห้วยแต่ละแม่น้ำ ก็จะมาไหลตกลงแม่น้ำชี นะครับเช่น ห้วยปากบุ่งตรงนี้ นะครับก็มาไหลออกแม่น้ำชี แต่ในช่วงนี้แม่น้ำชีมีระดับสูง นะครับถ้าปล่อยไหลธรรมดาแล้วนี่แม่น้ำชีจะไหลเข้าไป ก็เลยใช้เครื่องสูบน้ำนะครับ สูบออก จากห้วยปากบุ่งนะครับ นี่ครับ โอ้เป็นตาย้านครับเป็นตาย้าน เบิ่งเสาไฟฟ้าครับว่าปริมาณแม่น้ำชีนี่ เข้ามาไกลขนาดไหนครับ น่ากลัวนะครับแต่เบิ่งยามกลางคืนยังสิเป็นตาย้านครับแม่น้ำชี เข้ามาถึงถนน ทางหลวงชนบท3064นะครับ ครึ่งถนนเลย นะครับ คือบ้านวังปากบุ่งตำบลพระธาตุ อำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมนครตะลอนทัวร์ มื้อนี้มาดูโรงสูบน้ำนะครับ ขอบคุณคุณน้าหลายๆครับ ที่ให้ข้อมูล ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ